หืม ยุ่งบ่
ครับ ยุงยุงกับอั่นแมลงหมี่ครับ
แม่งมักกินข้างบ้านจ้ะพี่น้อง หืม หืม แม่งมีกระหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมเหรอ อืม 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 และสิเป็นไข้เลือดออกเนาะจ้ะพี่น้องแบบคอเขาก็จิ้มไปจังซี่จ้ะ อืมมันกัดฮอดพี่จ้ะพี่น้องมึงดู อืม เข้ามากัดฮอดในพี่เมตาคิวแม่นจะสั่งบ่ ยุ่งก็เลย